มีไหมว่าแบบท่านี้คือแบบยังไง
เราอาจจะ ลองดิวดูค่ะเผื่อว่าแบบเพราะว่าเปิดตัว guest มา
สอง
เป็นแบบทั้งอิงทั้งโฟอีฟน้องเนยอีกโอ้โห
ก็
น่ารักทั้งคอนเสิร์ตเลย
คนคงอยากจะดูแต่คน guest นะคงไม่อยากดูวงหลักแล้ว
แต่ทำไมเลือกเลือกเกสสองวงนี้มาก่อนเลยอะพี่ตูนในการเปิดก่อน
ก็อย่างที่เราบอกเราเราปลื้มน้องอิงนะเราไม่ไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วก็อยากจะได้นักร้องผู้หญิงที่ที่มาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตใหญ่ของ Body Slam อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คิดก็คิดแบบง้างมาหลายทีแล้ว คิดมาหลายครั้งแล้วก็จนครั้งนี้ลงตัวก็เลย ก็เลยขอบคุณน้องอิงมากเลยที่ที่ที่ ที่ตบปากรับคำแล้วก็ยอมที่จะมาอยู่ในคอนเสิร์ต
อืม
Body Slam
เปิดตัว guest ก็คือแบบว่าเป็นสายน่ารัก
ใช่คือเราอยาก ปีนี้มันเป็นปีที่ ยี่สิบสาม ของวงแล้ว ปี ยี่สิบสาม แล้วมันเราทำกันมาแบบคอนเสิร์ตใหญ่กันมาเยอะมากแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่า อยากทำอะไรที่ ตัวเราเองก็แบบคิดแล้วก็ตื่นเต้น ไม่ได้อยากให้มันคิดแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยถ้าแค่โอเคมัน เราก็ทำได้มาตลอดประมาณนึงอยู่แล้ว เราคิดว่าแบบ เราต้องตื่นเต้นก่อนนะแล้วคนดูถึงจะอยากตื่นตื่นเต้นตามอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของน้องอิงแล้วก็น้องๆ โฟร์อีฟ ครับ
จะมี guest พิเศษ
ไม่บอกครับ มันจะมีตัวละครลับอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ครับ
แต่ว่าจะมีจะมีเปิดมาอีกไหมคะพี่ตูนหรือว่า
ผมว่าผมเก็บไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งแค่นี้ก็ ครับ
มองแล้วแบบว่า
แค่นี้ก็น่าจะสนุกมากแล้วครับครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่วัยวัยรุ่นหมดเลยครับตูน หรือว่า ต่อไปจะเป็น
รอรอดูรอดู รอดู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 
มีมี มีแบบว่าเออพอแบบกลุ่มคนที่แบบเออ secret
ตัว secret เหรอ
มี secret กว่านี้มี
ตัว secret มันหายากไงเดี๋ยวต้องตาม
อ๋อเราจะเลยบอกไม่ได้
รอรอเลย
ต้องสุ่ม
ต้องสุ่มต้องสุ่มอ่ะ
แต่ก็มีคิดอยู่ใช่ไหมพี่ตูนว่าจะต้องมีเพิ่มอีก
คิดอยู่คิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะไหนๆแบบ เราได้เล่นกับออร์เคสตราวงใหญ่ด้วย เราอยากให้มันแบบ เต็มที่ที่สุดครับ
อย่างนี้อย่างเพลงมันต้องทำใหม่อะไรยังใหม่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ เพลงทุกเพลงที่จะมี part ออร์เคสตราเข้ามาเนี่ย เราจะ arrange ใหม่หมดเลย มันเคยเราเคยมีคอนเสิร์ตกับออร์เคสตราอยู่แล้ว เราจะทำใหม่หมด ทุกคนที่เคยไปดูครั้งก่อนก็จะได้ได้ได้ยินเสียงใหม่ๆของออร์เคสตราได้ยินแบบ ตัวโน้ตใหม่ๆ ที่จะมาอยู่กับเพลง Body Slam อ่าเล่นที่เนี่ยครับ ที่ฮอลล์ที่วันแบงคอกเนี่ยครับสี่ ห้า หกเมษายนครับ
ซึ่ง พี่ตูนก็จะบินไปบินมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบนี้มาสัก สองปีแล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทำงานกันได้เนาะก็บินไปบินมาหลังจากที่ส่งทะเลเข้าโรงเรียนก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับกับเขา ในทุกๆ ทุกๆวันเลยถ้าทำได้
แต่ happy ใช่ไหมคะ
happy มากมีความสุขมากเลยครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณพี่ๆมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากพี่ตูน พี่ตูนที่เสือถ่ายภาพนิดนึงครับพี่ตูน
พี่ตูนสัมภาษณ์น้องเนยปะ